มันไปชงน้ำแดงที่ไหนวะ
มันคนละร้านกับหมู พี่เมื่อกี้เขาพูดแล้วพี่เขาเอาไปหรอก
เอาดีไหมอืม
นี่คือมาประสบภัยหนาวหรือว่ามากินหมูกระทะ
สวยไหมรูปนี้
เออสวยสวยส่งมาหน่อย สวัสดีครับ
มาจากไหนกันครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อ อยู่ใกล้กันเลยครับ
มามาจากไหนครับเนี่ย
เชียงใหม่ครับ
เชียงราย
โอ้นี่อยู่เชียงรายคนนี้มาจากเชียงราย
ได้ครับ
อำเภอพานครับ
อ๋อ ผมไม่คบคนพาลพี่
มากี่คนครับ
มากันสี่คนครับสี่นอ
อ๋อซีนอ
ครับ
เอ๊ะผมวันนั้นผมจองคิวคือคิวเห็นคิวสองว่างแล้วคิวสามก็ว่างให้เลือกก่อนเราก็เลยเลือกคิวสอง ก็เลยเขียนคิวสามไม่รู้เท่ากันป่ะผมสองพันเก้าที่นี่นี่เท่าไหร่
เท่ากัน
เท่ากันอ๋อโอเค
มันก็เท่าเท่ากันเนี่ยถ้าเกิด
กะ ไม่กะว่า
ถ้าเกิด
ไม่จะไปโวยนะถ้าเขาถูกกว่า
เออ ถ้าเกิดคนพักราคาไม่เท่ากัน
ช่วยช่วยกันดมดมยาหน่อยนะครับเหม็นมาก อืม อันนั้นคือว่าพระธาตุผาซ่อนแก้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
อันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไปมาแล้วครับ
ไม่ใช่พี่มันจะต้องใหญ่กว่านี้ มันชื่อว่าอะไรครับ
ไม่แน่ใจอะ
ไม่รู้
ก็ซูมดูไปสิครับ มันมีที่ตีบอลที่หล่มเก่า เรียมลมเก่าเหรอ อยู่ข้างหลัง เอาไปนอนลมเก่าก็ได้นะ ใช่ ตอนหล่มเก่าอยู่ตรงไหน
อ๋อหยิบช้อนให้หน่อย
เมย์ไม่มานั่งหรอ
เนี่ยถ่ายอยู่
เอ้ยไม่กินเหรอ
ถ่าย ถ่ายไว้ดูไงเดี๋ยวว่าไม่ดู ว่าไม่
อะไร
โอกาสไม่รู้
ลง ลงน้ำเลย
บอลอะไรเนี่ย
อากาศไม่รู้ว่า ว่าจะได้มามีโอกาสมาอย่างนี้
อีกนานอ่ะ ถ้าเงินฉันหมดก็ไม่ได้มา
ว่าจะได้มีโอกาสมาอย่างนี้อีกหรือเปล่า มีอุปสรรค
อันนี้รู้ละอะไรยังไงรู้ละ
ฮะ
อันนี้รู้ละอะไรยังไง
แกให้ออสถ
กรุงเทพเหรอครับ
ถามตั้งแต่แรกก็หมดดีละ
ไปทำงานอยู่กรุงเทพเหรอ
ผมเหรอผมบ้านอยู่กรุงเทพอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่
อันนี้เขากรุงเทพหมดแต่ว่าเขาย้ายไปอยู่
เชียงราย
ใช่ครับแม่ก็ย้ายไปทำงาน
ไปซื้อที่ดินอยู่เชียงรายเหรอครับอ๋อทำไมเลือกเชียงรายไม่เลือกเชียงใหม่ครับ
ตามแม่ครับ
อ๋อ
ตามไม่เป็นแหม
เชียงใหม่ คนเยอะอ่ะ
พี่คิว เชียงรายก็เยอะนะ
อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่ครับเนี่ย
อยู่อำเภอสันทราย
อ๋อสันอุ้ยสันทรายสวยนะแต่ผมยังไม่เคยไปเห็นในรีวิวสวยอยู่
มาที่นี่สวยไหม
ผมอยากจะไปอ่างขางอยู่
อ่างขางเชียงใหม่
ใช่ครับ
อยู่บนดอยเนาะ
ครับครับชอบ นี่น่าจะหนาวแล้วนะมาทำไมที่นี่ ที่นู่นก็น่าจะหนาวนะ
มาเอามาเอาของครับแล้วก็เลยแวะเที่ยวครับ
อ๋อครับ
รู้แหละ
เอ๊ะเวลาขึ้นมารถมีกลิ่นไหม้ไหม
เอารถอะไรมา
ไม่มี
อืม
รถเก๋งหรือรถกระบะ
เอากระบะ กระบะ
กระบะ
กระบะเขายังไม่มีกลิ่นไหม้เลย
พอดีจะมาต่างของกลับด้วย
ไม่มีไม่คัดเคิร์ด
น่าจะเป็นเราที่เดียว
ปกติ
พี่เอากระบะมาเหรอ
ไม่คนอื่นก็เป็น
เอากระบะมาเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มีมีไหมเหรอครับ
มีกลิ่นมันมันไม่ถึงกับไหม้เลยอ่ะมันเหมือนแบบกลิ่น
ก็
มันเป็น
คัด
บอกว่าเนี่ย
ธรรมดา
อะไรพวกนี้
คัดหมด
เนาะขึ้นเขาอ่ะ
ยี่สิบบาท
อ่าค่ะ
เท่าไหร่
เป็น ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบ
ฮัลโหล ซี สองค่ะชื่ออะไรน้องที่เนี่ย
อ่าราชภูผาวิว
ใช่ใช่ไล่ภูผาวิว ซี สองค่ะ ซี สอง
เท่าไหร่
ค่ะ C นะคะ C แล้วเอา คอหมูย่างค่ะ คอหมูย่างมันมีชุดเท่าไหร่บ้างคะ ร้อยห้าสิบค่ะ ข้าวผัดค่ะ เอ่อมีข้าวผัดอะไรบ้างเอ่ย หมูค่ะ ร้อย
จะต้องการอะไร
จานใหญ่ค่ะ เอาน้ำแดงแก้วหนึ่งไม่ต้องใส่โซดาค่ะ ไม่เอาโซดานะคะ แบบแดงเฮลบูบอยอย่างนั้นนะคะ
อื้อหือติดง่ายด้วยติดแล้วเนี่ย
ฮะอ่ะกินนะคะ
เอาเสื้อหนาวไหมเอามาให้เพื่อคลุม
อ๋อน้ำแดงแบบน้ำแดงชงกับน้ำอ่ะปกติในเนี้ยมันมันเป็นแดงโซดาใช่ไหมแต่อันเนี้ยเอาชงกับน้ำเปล่า ค่ะ
วาเลน ตัดเสื้อมายืนใส่ถ่าย
ค่ะ ค่ะแค่เนี้ยค่ะ เออปิดกี่โมงคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเท่าไหร่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่ได้บอกอะไรก็น่าจะ
เออเอาไปทำ
น้ำแดงพี่เท่าไหร่ไอ้นั่นสามร้อยแล้วอ่ะสองอย่างอ่ะ
วัดจ่ายไป
อืม ได้พี่
อ่ะแม่
เอ้ยเอาผมออกมาดิจะได้สวย
สามร้อยห้าสิบมันถามว่าไงว่าเอาน้ำแดงไปเหรอคะแล้วพี่จะเอาน้ำแดงไปทำอะไรอะคะบอกเอ้ากูตอบไม่ถูกเลย
เสือถ่ายให้เมียหน่อยจิจับกล้องไว้เฉยเออแพนแพนตาม
กูก็ กูก็เอาไปกินกูคิดในใจ ยังไงคะที่ต้องถามที่ถามว่าน้ำแดงเอาไปทำอะไร
เวลามันจับเองใช่ไหม
ใช่ที่ถ่ายอยู่ มาเล่นเร็ว เล่นนี่ ถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวเราดูดู YouTube แล้วก็ สวัสดีครับ
มาถ่ายให้ฉัน
มาโอเค
ถามน้ำแดงเอาไปทำอะไร บอกพี่จะเทน้ำแดงใส่แก้วเลยใช่ไหมคะ
นั่ง มึงนั่งสบายมากเลยนะอีอ้วน
บอกใช่ค่ะเทน้ำแดงใส่แก้วเลย
แล้วผสมน้ำเปล่า
คือแบบเอาน้ำแดงที่แบบน้ำแดงโซดาแต่ว่าชงกับน้ำอ๋อค่ะค่ะค่ะแม่งถามเอาน้ำแดงไปทำอะไร งง
เอาออสปิ้งเลย
มา
อ้าว
เอาบ้านอยู่นี่เองหมูกระทะ ใช่ใช่บ้านหมูกระทะป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวบวม
อืมซูโม่ วาเลนมาลุยอีกรอบนึงเลย
ซูโม่เขาบอกเขาบอกแม่เป็นซู
วาเลน วาเลน
เรามาดูสัตว์โลกน่ารักกันนะคะ
แมวน้ำ
ไม่พยู
ก็เสิร์ฟ ทำไมก็เสิร์ฟข้าวต้มไวจังวะเจ็ดโมง
ฮะ เออ
เอ้ยเดินไหวไหม
ไล่รีบไล่
เอ้ยเดินไหวไหมเนี่ย
ฉันว่าไอเด็กบ้านหลังสองมาหาวาเลน
เดิน เดินไหว
แม่มีเสีย
เดินไหว เดิน
เดี๋ยวเลยโอ้โห แล้วนี่พรุ่งนี้มีคนขับรถให้นะ
เดินไหวไหม ป้าดูด้านหลังในกล้อง
เนี่ยตีโป่งพองเลยอ่ะ
ติวโป่ง
จริงๆ
ปกติก็พองอยู่แล้ว เนี่ยเดินขึ้นไหวไหมเนี่ย
ข้างบนเก็บหมดแล้วเหรอ
เดินไหวปะ เดินเดิน ถ่ายให้
ไอ้เหี้ยขนาดขนาดขนาดคนเฝ้าห้องอ่ะ แม่งยังอยู่ตรงนี้ผีรถขึ้นมาเลย
เหนื่อยเดินเหนื่อย
อู้ดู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 
เฮ้ยออส ไว้ดูก่อนได้นะคะ
เราดูก่อน
แล้วข้างนอกเต็นท์ นอกเต็นท์ออกเลยอะ
ป้าดูรูปนี้
หืม
ใช่ไหมยังไม่ได้เห็น